ไม่มีขอบเขตไปที่ นะ
Không có giới hạn ra đi,
อย่าแค่นี้แค่นั้นอย่าค้าง
đừng hạn chế này hạn chế kia,
อย่าดูค้างดูอย่ารู้ค้างรู้แล้วก็
đừng xem theo xem, đừng biết theo xem,
ออกไปอีก ไม่มีขอบเขตออกไปอีก
hãy lùi nữa, không có giới hạn đi ra đi,
จากทิ้งตัวทิ้งเองออกไปอี ก
không có giới hạn ra đi nữa,
จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองออกไปอี ก
không lấy ngay cả chính cái không lấy ra đi nữa,
จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองออกไปอีก ไม่มีขอบเขต
từ không lấy ngay cả chính cái không lấy ra đi nữa, ra đi nữa.
ไปอี ก เออให้เขาฟังหน่อยสิ อย่าทรง เอออย่าทรงสภาวะจะทรงก็เป็นเพราะเป็นภูมิ
Đừng duy trì, đừng duy trì trạng thái tâm duy trì thì nó trở thành thói của
ทิ้งตัวทิ้ง ออกไปอีก สละตัวสละออกไปอีก
bỏ cái bỏ ra đi, không có giới hạn ra,
เออไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองออกไปอีก ลูกไม่มีขอบเขตออก
không lấy ngay cả chính cái không lấy ra đi nữa, không có giới hạn
ออก จากตัวออกออกจากตัว ออกไม่มีขอบเขตออก
ra từ cái
จากตัวออก
ra từ cái ra, không có giới hạn ra ra từ cái ra,
ไม่มีขอบเขตออกจาก ตัวออก
không có giới hạn ra ra từ cái ra,
ออกจากตัวออก
ra từ cái ra.
นิสัยไม่ค่อยจะทรงอยู่เรื่อยไง
Thói quen nó cứ cố duy trì,
มันก็ ข วางตัวเองอยู่อย่างนั้นแหละ
nó cứ treo ở bản thân mình như thế,
แค่เรื่อยคอยจะแค่ นี้แค่นั้นอยู่
kìm như thế, duy trì như thế.
เรื่อย แค่อะไรมันก็คาอยู่ตรงแค่แหละ
Hạn chế ở gì? Hạn chế ở cái gì thì nó hạn chế ở
อุทานนิสัย
hạn chế đấy, hạn chế thói quen.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาออกไปอีก ไม่มีขอบเขต
Không lấy cả lấy cả không lấy ra nữa,
ออกไปอีก
không có giới hạn ra nữa.
สละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละออกไป อีกไม่มีขอบเขตออกไป
Xả đi cả cái xả đi cả cái không xả
อีก
ra nữa, không có giới hạn đi ra nữa.
แค่อะไรก็คาอยู่ตรงแค่ทุกที
Hạn chế cái gì thì nó
แค่อะไรก็สะดุดอยู่ตรง แค่ทุกที
hạn chế ở chỗ nào thì nó mắc ở chỗ đấy,
ขยันออก เรื่อยๆ
hạn chế ở chỗ nào thì nó vấp ở chỗ đấy.
ออกจากตัวออ ก
Chăm chỉ ra liên tục, ra từ cái ra,
ไม่มีขอบเขตออกจากตัวออก
không có giới hạn, ra từ cái ra.
ทุกอย่างที่มันเลยทุกอย่างทุก อย่างที่มันผ่านทุก
Mọi thứ mà nó vượt ngoài mọi
สิ่งทุกอย่างไป
mọi thứ mà nó vượt ngoài mọi thứ.
ดังนั้นทุกอย่างก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันหมด โลก
Mọi thứ thì từ không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau hết.
ทุกอย่างที่มันยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างที่มัน
Mọi thứ nó vượt ngoài khỏi mọi thứ, mọi thứ.
ไม่มีขอบเขตออกจากทุกสิ่งทุกอย่าง
Không có giới hạn ra khỏi mọi thứ, mọi thứ.
ไม่แค่นี้ไม่แค่นั้นด้วยไม่แค่ อะไรด้วย
Không hạn chế này, hạn chế kia nữa.
ไม่แค่มันทั้งแค่ทั้งไม่แค่
Không hạn chế cả hạn chế cả không hạn chế.
ไม่แค่สละไม่แค่ไม่สละ
Không hạn chế xả ly, không hạn chế không xả ly.
สละออกจากตัวสละเอง
Xả ly ra từ chính cái xả ly.
สละทิ้งตัวสละเอง
Xả ly bỏ chính cái xả ly.
สละมาทั้งตัวสละตัวไม่สละ
Xả ly cả cái xả ly cả cái không xả ly.
ไม่มีขอบเขตออกจากตัวสละตัวไม่สละ
Không có giới hạn ra từ cái xả ly cả cái không xả ly.
นั่นแหละไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีออก อีก
Không có cả có cả không có ra.
ไม่มีขอบเขตออก จาก ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
Không có giới hạn ra. Không có cả có cả không có.
หมดตัวหมดบาลูกหมด มืดหมดสว่าง
Hết mù, hết hết
หมด ติดหมดหลุด
hết tối, hết sáng, hết dính, hết thoát.
ไม่มีขอบเขตออกออกจากตัวออกตัวไม่ออกอีก
Không có giới ra từ cái ra, ra từ cái không ra.
ออกจากเอาออกจากไม่เอา
Ra khỏi lấy, ra khỏi không lấy.
ไม่มีขอบเขตออก
Không có giới hạn ra.
ออกจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Ra khỏi cả lấy cả không lấy.
ก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละลูก
Từ không lấy cả lấy cả không lấy là
ก็ไม่มีขอบเขตออกออกจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอานี่แหละ
không có giới hạn ra, ra khỏi cái lấy cái không lấy.
มันจะได้ไร้ร่องรอยล้างไปว่างล้างไป
Để cho bằng dấu vết rửa đi, trống không rửa đi.
กระแสมโนกรรมกระแสมโนเวรกระแสมโนวิบาก
Luồng nghiệp, năng lượng duyên, năng lượng nghiệp chướng.
มันจะได้ซอฟกันไปมันจะได้คลายกันไป
Nó tan ra để nó giải tỏa ra, để cho nó giải
มันจะได้ละลายกัน ไป อนุภาพแห่งการดับล้างว่างล้างมันมีผลต่อมโนธาตุมโนขันธ์มโนธรรมมโนกรรม
dập tắt rửa trống không rửa thì nó sẽ có cả với ý nghiệp, ý
มโนเวร มโนวิบาก จะละลายตัณหาบริการละลาย อุปทานบริการลูก
nó giải thể tham ái đi cùng nhau, nó giải toàn
ละลายทั้งหมดแหละความรู้สึกนึกคิดจิตอารมณ์แบบ นั้นแบบนี้มันจะไม่มัวแต่เป็นตุเป็นตะมันจะ
nó giải thể toàn bộ mọi cảm xúc
ไม่มัวแต่เป็นนั่นเป็นนี่มันจะไม่มัว
mà nó vẫn đang còn là
แต่อะไรในอะไร
bạn là như thế thì nó sẽ không ám ảnh cái gì trong cái gì.
ออกจากตัวออกลูกไม่มีขอบเขต ออกจากตัวออก
Ra từ cái ra không? Không có giới hạn ra khỏi cái
อย่าแค่ออกไม่ออกจากอะไร
không phải là ra hay không ra khỏi cái gì.
ไม่มีขอบเขตออกออกจากตัวไม่เอาออกจาก ตัวเอาตัวไม่เอา
Không có giới hạn ra từ cái không lấy, ra từ cái không lấy,
ไม่เอามัน ทั้งเอาทั้งไม่เอา
không lấy cả lấy cả không lấy,
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
không cả không cả không không,
ไม่มีขอบเขตออกจากไม่ ไม่ไม่
không có giới hạn ra khỏi không không không.
ขยันดำริสลายดำริดำริล้างดำริเอง เรื่อยๆนอก
Đang thì tác tính dài,
นั้นมันก็ล้างตามหมดแหละลูก
tác tính vừa, tác
ดำริสละดำริดำริทิ้งตัวดำริเอง นอกนั้นมันก็ทิ้งตัวทิ้งเอง
tính dài, tác tính bỏ từng cái tác
ตามหมดแหละอืม
để cho nó không trở thành nhựa.
มันละลายนี่อุปทานนิสัยให้ มันสลาย
Nó làm tan cái thói quen ảo tưởng tính cho.
อุปทานนิสัยให้เอง ไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลยไม่ เอาก็ทิ้งตัว
Không lấy thì hãy không lấy cả lấy cả không lấy đi luôn, không lấy cả lấy cả không.
ไม่เอาเอง นั่นแหละ ไม่เอาก็ไม่มีขอบเขตออกจากตัวไม่เอาอีก
Rồi không có giới hạn ra khỏi cái không lấy nữa.
ตัวไม่เอาสละตัวไม่เอาเองตัว ไม่เอาสละตัวไม่เอาเอง
Cái không lấy cái không lấy giải
ตัวไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา
cái không lấy bỏ, không lấy ngay cả từng cái không lấy,
ไม่มีขอบเขตออกจากตัวเอาตัวไม่เอา
không có giới hạn ra từ cái lấy cái không lấy.
สละก็สละตัวสละเอง
Xả ly thì hãy xả ly từng cái xả ly,
สละ ตัวสละเองสละมัน
xả ly từng cái xả ly,
ทั้งตัวสละตัวไม่สละ
bỏ cả cái xả ly cả cái không xả ly,
ตัวสละทิ้งตัวสละเองตัวสละสละตัว สละเอง
xả đi bỏ từng cái xả đi, cái xả ly xả ly cái không ly,
ไม่มีขอบเขตออกจากตัวสละตัวไม่ สละ
không có giới hạn ra khỏi cái xả ly cái
นอกเหนือตูมนอกเหนือบาน นอกเหนือมืดนอกเหนือสว่าง
rồi vượt ngoài lượng, nở, vượt ngoài tối, vượt ngoài sáng.
นอกเหนือตัวนอกเหนือเอง
Vượt ngoài chính cái vượt ngoài,
นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเอ ง
vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài.
แต่วกกลับมาแช่นิดเดียวก็เป็นภพเป็นภูมิ แล้ว
Quay trở lại mà chìm một chút xíu thì nó trở thành cõi thành
มาแช่ ดูแช่รู้แช่เห็นแช่รู้สึกแช่ลมแช่นิ่งแช่เฉยมัน ก็เป็น
Chìm trong biết, chìm trong thấy, chìm trong tâm trạng, chìm trong tĩnh lặng, chìm trong sự
ภพเป็นภูมิ เลย เดี๋ยวกรรมในสภาวะ อุปทาน ในสภาวะอุปทานในลักษณะ
chìm trong một trạng thái ảo tưởng trong trạng thái đặc tính,
อุปทาน ใน สภาวะจิตในสภาวะธรรม ก็กลายเป็น
trong trạng thái đặc tính,
กรรมซ้อนสภาวะ จิตเลย
trạng thái tâm, trạng thái pháp
เรียกว่ามโนกรรม
mà nó cái ảo tưởng
กรรม ซ้อนมโน
gọi là tính mà
ก็เป็นภพเป็นภูมิทันที
và rồi trở thành cõi
แช่อะไรทรงอะไรก็เป็นภพเป็นภูมิกับสิ่ง ที่แช่ทรงนั่นแหละ
chìm cái gì thì nó trở thành cõi thành kiếp
จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Từ không lấy ngay cả chính cái không lấy,
ตัว ไม่เอาสละตัวไม่เอา
cái không lấy xả cái không lấy,
ไม่เอา แม้กระทั่งตัวไม่เอา
không lấy ngay cả chính cái không lấy,
สลายการทรงอยู่
giải thể cái mà đang duy trì,
สลายการเสาะแสวงแกว่งหา
giải thể cái mà đang
ไม่ใช่ข้าง หน้าไม่ใช่ข้างหลัง
sanh dần tìm kiếm, không phải là
ไม่ใช่แม้กระทั่ง ตัวไม่ใช่
không phải phía trước, không phải phía sau, không phải là chính cái không phải,
เองในปัจจุบัน ไม่ใช่ข้าง หน้าไม่ใช่ข้างหลัง
không phải là đời sau, không phải là phía trước, không phải là phía sau,
ไม่ใช่ แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เองในปัจจุบัน
không phải ngay cả chính cái không phải trong hiện tại.
ปัจจุบันที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง
Hiện tại mà nó không phải ngay cả chính cái,
เรียกว่าปัจจุบันไม่หลงปัจจุบัน ปัจจุบันไม่ใช่การเอาซ้อนปัจจุบัน
gọi là hiện tại không hiện tại không ảo tưởng
ปัจจุบัน ไม่ใช่การยึดติดซ้อน ปัจจุบัน
hiện tại nó không có ảo tưởng chính đồng trong hiện tại.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Không lấy ngay cả chính cái không lấy,
มันไม่ใช่ข้างหน้า ไม่ใช่ข้าง หลัง
không phải phía trước, không phải phía sau.
มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เองกันในปัจจุบัน ปัจจุบันไม่ เอาปัจจุบัน
Nó không phải ngay cả chính cái, không phải ngay trong hiện tại.
ปัจจุบันที่มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเรียกว่า
Hiện tại mà nó không lấy ngay cả chính cái không lấy,
ปัจจุบันไม่หลงปัจจุบัน
gọi là hiện tại không ảo tưởng.
ตัวไม่เอาก็ไม่หลงตัวไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ตัวไม่เอา
Không lấy, không ảo tưởng trong chính cái không lấy,
ไม่หลงตัวไม่เอาเอง
không lấy ngay cả chính cái không lấy.
ตัวไม่เอาอ่ะไม่ หลงแม้กระทั่งตัวไม่เอา
Cái không lấy,
เอง
không ảo tưởng ngay cả chính cái không lấy,
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา
không lấy ngay cả chính cái không lấy.
เรียกว่าปัจจุบันไม่หลงปัจจุบัน
Gọi là ảo tưởng hiện tại, không ảo tưởng hiện tại.
ปัจจุบันที่ มันไม่ใช่ อะไรในปัจจุบัน
Hiện tại mà không phải cái gì trong hiện tại.
ปัจจุบันที่ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเรียก
Hiện tại mà không lấy ngay cả chính cái không lấy.
ว่าปัจจุบัน ไม่เอาแม้กระทั่งตัวปัจจุบัน
Hiện tại mà nó không lấy ngay cả chính cái hiện
ถ้า ปัจจุบันเอาปัจจุบันก็เป็นตัวเกิดดับทันที
Nếu mà lấy hiện tại thì nó trở thành cái sinh diệt ngay.
ถ้าปัจจุบันเอาปัจจุบัน ก็เป็นภพเป็นภูมิในปัจจุบันทันที
Mà lấy hiện tại thì nó trở thành cái
ไม่ใช่ข้างหน้าไม่ใช่ ข้างหลัง
lấy trong hiện tại ngay tức thì không phải đằng trước, không phải đằng sau,
มัน ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง
không phải ngay cả chính cái không phải.
เรียกว่าตัวไม่ใช่ก็ไม่หลงตัวไม่ใช่เอง ตัวไม่ใช่ไม่หลงตัว
Gọi là cái không phải thì cũng không ảo tưởng cái không phải không phải nó cũng không ảo tưởng
ไม่ใช่เอง มัน ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง
không phải ngay cả chính cái không phải.
ไม่หลงใช่ไม่หลงไม่ใช่
Không ảo tưởng phải, không ảo tưởng không phải.
พอไปอยู่แค่ใช่แค่ไม่ใช่มันก็หลงทันที หลงใช่หลง
Nó bị ảo tưởng phải không phải, ảo tưởng không phải đi mất, ảo tưởng xuất hiện.
ไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
Thứ mà nó không phải cả phải cả không phải.
ดั้งเดิมแท้เนี่ยมัน ไม่มีทั้ง
Nhưng lúc ban đầu nó không có cả phải cả không phải.
ใช่ทั้งไม่ใช่ เมื่อมีตัณหามีทิฏฐิมีทิฏฐิมี
Khi mà có tham ái có
ตัณหามันก็เลยมีใช่มีไม่ใช่
nên nó mới có phải có không phải.
มีใช่ก็เพราะมีตัณหาทิฏฐิมี ไม่ใช่ก็เพราะมีตัณหา
Có phải là bởi vì có tham ái tư tưởng, có không phải
ทิฏฐิ ถ้าไม่มีตัณหา ทิฏฐิแล้วมันก็ไม่มี
có tham ái.
ทั้งใช่ไม่ใช่
Nhưng mà nếu không có tham ái thì nó không có cả phải cả không phải, cả không có cả có cả không có.
มันไม่มีทั้ง มีทั้งไม่มี ปัจจุบันที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง
Tại mà nó không phải ngay cả chính cái không phải.
ปัจจุบันที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่ เอง
Hiện tại mà nó không phải ngay cả chính cái không phải.
เรียกว่าตัวไม่ใช่ก็ไม่หลงตัวไม่ใช่เอง
Cái không phải thì cũng không ảo tưởng cái không phải.
ไม่มัวแต่หลงใช่หลงไม่ใช่
Không ám ảnh ảo tưởng phải, ảo tưởng không phải.
ปัจจุบันที่ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่ เอง
Mà nó không phải ngay cả chính cái không
เรียกว่าปัจจุบันไม่หลงปัจจุบัน
gọi là hiện tại không ảo tưởng hiện tại.
แบบสละตัวสละ ออก
Theo
In a way that
ไม่มีขอบเขตออกยิ่งกว่า
cách xả đi cái xả ly ra không có giới hạn.
ตูมยิ่งกว่าบานยิ่งกว่าดอกบัวตูมยิ่งกว่าดอกบัว
beyond process
Hơn cả nở, hơn cả nở, hơn cả bông hoa trong nụ, hơn cả bông hoa trong
บาน นอก เหนือตูมนอกเหนือบาน
beyond both
không có vượt ngoài nụ, vượt ngoài nở.
blooming and closing.
สละตัวสละ ออกไม่มีขอบเขตออกจากตัว
Xả ly cái xả ly ra không có giới hạn.
สละตัวไม่สละ
Have no limit out
Ra khỏi cái xả ly
ยิ่งกว่าตูมยิ่งกว่าบานนอกเหนือ
vượt ngoài
beyond
ตูมนอกเหนือบาน
nụ, vượt ngoài nở,
process.
vượt ngoài nụ, vượt ngoài nở.
สละตัวสละ ออกสละ
Xả ly cái xả ly ra,
มันทั้งตัวสละตัวไม่สละออก
xả ly cái xả ly cái không xả ly ra,
ไม่มีขอบเขตออกจากตัวสละตัวไม่สละ
không có giới hạn ra khỏi cái xả ly.
นอกเหนือมืดนอกเหนือสว่าง
Như thế thì nó vượt ngoài nụ,
ไล่ล่องลอยล้างว่างล้างสังสารวัฏเรียกว่านิพพาน
vượt ngoài tối, vượt ngoài
ล้าง ทุกสิ่งทุกอย่าง
gọi dòng sông lửa,
Or it is Nibbana that dissolves, cleanses everything.
gọi là bằng dấu vết.
ถ้ามันแค่อะไรอยู่มันก็รำคาญอยู่ตรงแค่
Còn nó hạn chế cái gì ở đấy thì nó nó phiền phức,
เออ
What you are
ให้มันเลยเลยไปสิ
hãy để cho nó qua đi qua.
go beyond
ไม่มีขอบเขตทิ้งตัวไม่มีขอบเขตเอง ไม่มีขอบเขต
Không có giới hạn bỏ đi cái không có giới,
ก็สละกัน ในตัวไม่มีขอบเขตเอง
không có giới hạn xả đi cái không có,
ไม่มีขอบเขต ก็สละกันในความไม่มีขอบเขต เองไม่มีขอบเขตก็
cũng không có giới hạn thì hãy xả đi
ไม่ใช่การเอากันนะไม่มี ขอบเขตเอง
mà không có giới hạn thì xả đi cái không có.
ไม่มีขอบเขตก็ไม่ใช่การเอากันนะไม่มีขอบเขตเอง
Không có giới hạn thì cũng không phải chỉ lấy trong không có giới hạn.
ไม่มีขอบเขตก็สละกันในไม่มีขอบเขต เอง
Không có giới hạn thì hãy xả đi trong cái không có giới hạn đấy.
แล้วการทะเลาะเบาะแว้งการหลงขัดแย้งซึ่งกันและกันในโลกธาตุสังสารวัฏในหมู่เวไนยสัตว์ทั้งหลายตั้งแต่ พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรก ทิฏฐิมานะทั้งหลายความอหังการทั้งหลาย นะ ทุกสิ่งทุกอย่างลูกอโหสิ อโหสิ อโหสิ